Sentinel สี่ตัวเหมือนเดิมนะฮะผมจะเล่น Chamber
เอ้า
Sentinel สี่ตัว
ไม่เอาอีนี้เหรอ
เอาเอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึงคลิปมันต้องสองสองสอง part เดียวแล้ว part เดียวไปเท่เผื่อฟลุก
โอ้โห
เผื่อฟลุกไงเผื่อฟลุกไงว่าเราเทพเทพเทพสักเทพสักตาหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยคุณไม่เข้าใจวงการแอปเลยอะโอ้โหแดงอะมันต้องแบบหลาย
ต้อง
ๆเกมนะแต่ลงแค่คลิปเดียว
ก็คือต้องตัดต้องตัดช็อตที่เรายิงได้มาลงใช่ไหม
匹配成功。
เออมันแน่นอนอยู่แล้วนี่แหละวงการมายา
ไฮไลท์คลิปนาทีครึ่งเล่นไปแล้วสิบห้าเกม
ใคร ใคร ใครเขาใจนี่กัน
เศษนี้นะเป็น Sentinel ไหม
เตะนับนับนับเป็นสัญลักษณ์
นับนับแต่เดี๋ยวพี่จะเสียสละเล่นให้
นี่ไงไม่ทันแล้วมึงอะ
โอ้ เขาเล่นดูดิเขาแยกตัวผมว่าผมดอนนะ
品味不错。
ไม่พี่เสียสละเล่นตัวที่ยากที่สุดให้
กูก็แล้ว คุณบอสซี่มีมี Sentinel มี Sentinel ตัวหนึ่งไหมหรือหรือจะ
อ๋อตัวยากสุดเหรอตัว
ได้
Sentinel ไอตาล
รีบเลือกนะก่อนที่จะได้เล่นตัวอื่นที่ไม่ใช่
เร็ว
Sentinel
ใช่มันจะ
Sentinel Sentinel
Sentinel แค่ตัวเดียว เคสี่เหรอครับใช่ใช่
Cypher ไง
ตัวอะไรเดีย
เซนสี่เปิดไมค์ได้นะ
นี่ได้ไหม
Cypher ไง
อันนั้นไม่ใช่ Sentinel ไอสัตว์ Sentinel พ่อมาต่างไอเบอร์อีกตัวหนึ่งอ่าใครเล่นตัวอะไรก็ได้ตัวหนึ่งเอาเลย
เออ ไม่รู้ไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นสองวันเลยอ่ะ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่คุณไว้ใจได้ เมื่อระบบเติมเปิดของเซิร์ฟ Global ก็จะมีระบบการเติมเงินที่ถูกกว่าเติมเอง แถมยังปลอดภัยชัวร์เพราะมีแอดมินที่ติดต่อทางไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีกิจกรรมการเติมเงินที่ลุ้นรับของรางวัลที่ไม่ซ้ำในแต่ละเดือน และยังมี Richman Coin เอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งต่อไป ถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสในการเติมเงินที่ถูก และกิจกรรมเหล่านี้ก็อย่าลืมเติมที่ Richman Shop สามารถแอดไลน์ Richman Shop หรือพิมพ์ค้นหาใน Google ได้เลย
อ๋อสี่ใช่
โอ้แล้วทำไมผมปิงจังวะ
แต่เรามีว่าที่ Chamber Radiant อยู่เราไม่ต้องกลัว
แน่นอน แน่นอน นี่ถ้าแบบว่าผมไม่ได้หาทีมแบบไปแข่งต่างประเทศนี่ผมแข่งอะนะ
我
บีหนึ่งด้วยจริง
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
อะโถ
บอกเลย
เฉย
ต่างประเทศไม่ได้เกิด จริง ดีเขาเห็นศักยภาพผมมากเกินไป
ขี้โมโมเมนต์
ก็เลยศักยภาพผมมากเกินไปเว้ยก็เลยแบบว่าเอ้ยนี่เฟิร์สพี่เก่งเกินไปว่ะพี่เดี๋ยวหาว่าหาว่าโปรพี่หาคนดีกว่า
เฮ้ยไอเอาลุงคนนี้ไปเก็บดิ
ตายละเกิดมาไม่เคยเห็นพี่เฟิร์สขี้โมวันนี้ขี้โมโชว์ละดีใจจริง
发现一个。
เฮ้ยเสกอยู่ไหนวะเสกเสก help me help me เสกเสก help me เสกเสก
อ๋อ sorry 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 เฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วตายก่อน
help me
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย heal me heal me heal me
爆能器落在 B 区。
everybody heal me
ๆโอ้ยจิวจิวจิวมันเจ็บพี่
ตัวเดียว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 นี่ตัวเดียวนี่
爆能器在这儿，
อะเดี๋ยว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 
放置哨兵。
ชงตัวเองครับ
安装就绪，
ไอ้เชี่ยโยรู้มันไปไหนวะ
爆能器在B 区。
ตัวท้ายเลยเหรอ
วาวแล้วอยู่ในท่อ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 ไม่ fake news อยู่ในท่อ
แล้วโยรู้อ่ะ
โดนด้วย
还剩一名敌人，
อ๋ออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ขอได้ไหมอีกตัวหนึ่งอ่ะให้มันจบไปว่าที่แชมป์
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
完美团灭。
เริ่มเคลียร์ไม่ลงรอยแล้ว <laughs> จะจะมาแย่ง
他们跟我们玩的
บอกว่าไงวะ
ออฟกันเหรอ
不是一个东西。
ฮะ บอกว่าไงวะ ฮะไหนมาคุยหน่อยดิ
再接再厉，不懈奋战。
คุยหน่อยดิไหนทิ้งปืนมาคุยหน่อยดีกว่ามามา เอาหน่อยไหม
ดีนะไม่ใช่กู
อืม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 
ระวัง 举手雷。
อืม ขโมยปืนด้วยนี่
เฮ้ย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 เอาจริงกันอ่ะ
ไปละ <laughs> เขาบอกแชมเบอร์ต้องเล่น snipe นี่เดี๋ยวเล่น snipe อ่ะให้ดู
อ่าแย่
ใช่เหรอ
เออ
นี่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 ดูดิ
ใครบอกวะ
พี่เอามียังพี่เฟิร์สตในมาเชล
布置传送就绪。
พี่เอารอเดี๋ยวพี่ตึงกว่า เดี๋ยวจะแต่แต่ขั้นต่อไป
โอ้
โอ พี น้องไม่ต้องห่วง
โอ้ ดูเหมือนคำนวณแล้วเงินน่าจะไม่พอมั้ง
准备好，小心那里。
大惊叫，你叫大惊叫，
暴风群手雷。
哎呀
我又赢了。
呀呀呀！
เฮ้ยไม่ได้เปิดเพลงจีนนะ
ระวังดูท่อด้วยนะ <laughs>
เปิดเปิดเพลงจาก
ไม่อย่าดิ
โชว์พี่โชว์โชว์โชว์วาลแลน
ดิ
ที่แต่ยิงไม่จบเลยนะ
พี่โชว์วาลแลน
避无可避。
เฮ้ยแบ็คไซด์
ไปใช้หน้าเมนเลย
还剩一名敌人，
เออ
โอ้โหชิวจัดเลยอย่างงี้
完美团灭。
โห
โอ้
是这般下场。
โยรุค่าโยรุ
上子弹！
เอาไงพี่แลกไหมพี่เฟิร์ส
ไหนแรกอะไร เป็นอะไรแรกไหน
นี่ไง
ไหนไม่เห็น
นี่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 
เฮ้ย ของจริงว่ะเอาไป เออโอเคกูไม่ได้ละเฮีย กูโดนหลอกด้วยโปรโตคอลเหมือนกันสลับทำไมก็ไม่รู้
ลาเล่นลาเล่นเอาเอาเอา อ๋อเหมือนกันอะไร ของพี่เป็นปลาโลมาของผมเป็นหุ่นยนต์
ได้หมายถึง
他们走不了了。
放置哨兵。
完。
โหไม่มาว่ะโห
เฮ้ยเอรอบนี้เอ
请你见谅，先生。
爆能器落在 A 区，
อีตาผลัดเปลี่ยนครับ
还剩一名敌人。
อยู่ไหนวะดอบเหรอ
小心同行。
ตีตาผัดเปลี่ยนก็ตามครบจำนวนโควต้านะครับที่เล่นไว้
โอ้ยโอ้ย
ซี เค บี ดี ดอบดอบ yes yes ซี
爆能器在A 区。
เคบี ดี ตีตี
ตัวท้ายอยู่ดรอปไว้
อืม
เฮ้ยหลบไปพระเอกเล่นดิหลบไปอย่าอย่าเล่นดิไปไปหลบไปไม่ต้อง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 อยู่เฉยอยู่เฉยเฮ้ยอย่าการเอง
不用了。
อืม
เฮ้ยอย่าการเอง
守方获胜。
โอ้โหโคตรฟุกอ่ะ
โอ้ย
อ่ะไปไปปืนนี้ไปไปโอ้ผมไม่เอาหรอกปืนอะ
这里有枪。
ไปไป ผมจับ โอ พี ดีกว่าผมจับ
ไหนไหน โอ้ยโหดูเขาทิ้งดิ ไม่มีใหญ่เลย
เออ
这里还行。
โคตรเลี่ยราดอ่ะใช้ของแบบ
มัน มันมันมันไม่แพงอะเนาะมันไม่
ใช้แล้วทิ้งอ่ะ
มันไม่แพงอะไม่แพง
เอากูเต็มที่เลยไม่ทันได้วาร์ปกลับตายก่อนเนาะ
โอ้โหไม่แพงด้วย
下一个是谁？还没准备好。
โอ้ยเย็ดเย็ดเย็ด
เราเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวรู้อยู่ใกล้เราอะ
เฮ้ยโยรู้อยู่กับผมโยรู้อยู่กับผม
อยู่กับผมอะไรอยู่กับผมเนี่ยเกาะกูเด้อ <laughs> อย่ารู้อยู่กับผม
ผมบอกแล้วว่ามันอยู่กับผม พี่แม่งก็อยากจะวิ่งมาหาผมอีก
爆能器已部署。
<laughs>
回来了。
แพ้เล่นตลอดชีวิต
อยู่ tower เรียบร้อยหลังแตก tower หมด tower หมดตานขวาเองขวาตานขวาไม่ต้องกล้องแล้วขวา
เฮ้ยโห
ขวาใกล้
เฮ้ยใจเย็นดิน
อ่ะ ขวาใกล้อ่ะซ้ายเอ้าเอาขวาใกล้เอาเร็วสักอย่างหนึ่งสไปแผนแล้วขวา
一名敌人。
ขวา
Heaven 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 Heaven
ขวา ขวามึงกลัวอะไร
มันอยู่ Heaven
สไปมันแผนแล้วโอ้โหเอาดิโอ้โหช้าว่ะ
后一人。
โอ้ เอาหลอกไว้
โลแล้วโลไงผมโลไง
ขวา ขวา ขวา
คิดอยู่ทำไงดี
ยิง โอ้โห
王牌精锐。
โอ้ยฝั่งข้ามเกรดเอ็ดด้วยว่ะดีใจว่ะ
โอ้โห
上半场最后一回合。
不管是钱还是装备，现在不用，
ใครสอนว่าแผนสไปแล้วให้กลัวโอ้โหไปเรียกไอคนที่สอนเองมาคุยกับกูดิ
等会儿就全浪费。
แล้วเดี๋ยวแม่งบอกช่อง FirstBlood กูฮานะ
ไม่ผมรู้แล้วแบบผมกำลังคิดอยู่เอ้ยเลือดน้อยเราทำไงดีวะเอ้ยทำใจดีกว่า
โอ้โห โคตรคิดช้าเลย
เอาซื้อได้ก็บอกนึง
谁还有多余资金？
ไอ้ขอออฟมาเลยขอออฟมาเลยขอออฟมาเลย
不
ขอออฟเลยเหรอได้เหรอเฮ้ย
就绪。
ได้ได้
ขอขอออฟมาเลย
เฮ้ ย
谁还有多余资金？
ซื้อให้ผมด้วย
แม่งคงงง
想玩是吧？我奉陪。
เออ เอาตังค์กูไปแล้วมึงซื้อให้กูอีก
<laughs> ไม่มีปืนเลย ไม่มีปืน
กูใช้อะไรอ่ะทีเนี้ย
投放蜂群手雷。
มันมีปืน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 มันมาเก็บปืนมันมาเก็บปืนมัน
กูใช้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอพี่เอสองตัวเองสองตัว
เก็บปืนมัน มาเก็บปืน
เอาใช้อะไรอ่ะทีเนี้ย
เก็บปืนมันเก็บปืนมัน
แล้วผมเก็บปืนใน โอ้โหอะไรที่นี่ออฟอีก
爆能器落在 A 区。
อ๋อโอเคได้คืนละ
โหใครเล่นนะเล่นเลย
传送就绪。
爆能器落在 A 区。
这位置不错。
drop ตัวปะโยรู้อะ ว่า
เฮ้ยมาช่วยหน่อย
还剩一名敌人。
อ้าวไอ้เหี้ยมันขึ้นสลิงหนีกันอย่างนี้เลยเหรอ มันก็ใจลายโพดไอ้อมองอัส
เก็บ โอพีด้วยนะ เก็บ โอ พีด้วยนะ
爆能器在 A 区。
โอ พี ผมตกละผมวิ่งไปหามันเมื่อกี้
อืม
เออเดี๋ยวผมไปผมชุบเอง้
เฮ ย โอ้โลมนุษย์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 ไอ้เหี้ย
นี่ไงเราให้
力挽狂澜。
此区无人。
อะไรอะโหไม่ครบเลย
上半场我方最佳，
เนี่ย กูดูที่อะไรอยู่อ่ะโอ้มูซานตี
我方进攻。
我要拿到爆能器了，绝不。
แม่ง
ตาลไม่โคบเลยอ่ะเมื่อกี้
ตาไม่โคบจริง
ผมยิงอยู่ ผมดูอยู่
ถ้าตาลยิงนะเมื่อกี้เราไม่มีแพ้หรอก
ไม่ทันละ
อืม
นะผมไม่ทันละ
ถ้าผมยิงไม่โดนอันนี้แพ้ไหม
ไม่แพ้แต่อย่างน้อยก็ได้ยิง
เออ นั่นแหละ เราแพ้ แต่ผมยิงไม่โดน
นี่ผมจะไม่ใช้ปืนพกดูผมทิ้งโชว์
ได้มันโดนมันโดน ผม
ดู ผมจะไม่ใช้
ไอ้เดี๋ยวพอกระสุนหมด
千万不能败露了。
ควักมีดฟันเขาอีก
换子弹。
โอ้วอนกลัวโหไปละ
ก็สองตัวเลยพี่
สามตัวสี่ตัวห้าตัวครบหมดเลยอยู่ที่เนี่ย
เออสามสามสามหรือสี่นี่แหละ
มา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 น้องๆมาน้องๆมาน้อง
tower ตัวหนึ่ง
น้องๆมาน้องๆมาน้องๆมาใส่พี่น้อง น้องๆมาใส่พี่เลยน้อง
พี่เพิร์คือถ้า win win เนี้ยพี่ทำให้ชนะไม่ได้นะ
mid mid mid
เร็วเร็วมาเร็วเร็ว
ตัวละร้อยตัวละร้อยอะตัวละร้อยเลย
ตัวตัวร้อยนะตัวร้อยนะโอเคตัวละร้อยนะ
เออ โอ้โหตัวทุกเม็ด
ถึงร้อย
โอ้ย
อุ้ยจะกลับมาเลยโอ้ปิงไอ้สัส
สองร้อย โอ้โหย
最后一人。
แม่งปิงเกิน้
เย
คมแล้ว
ย
มันปิงอ่ะ
เอ้ยอยู่บ้านมันสองตัวเลย
มันปิงอ่ะยี่เกมโคตรกากเลย
บ้านมันสองตัวเลยครบเลย
炮塔被摧毁。
โอ้แอบแล้วแอบแล้วเอามองอัดเวบแล้ว อยู่ใต้ใต้เท้าเลยพะยะค่ะเฮ้ยมึงไปโยนปืนทำไมมึง
ชิลเลยอย่างนี้มันไม่รู้เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยโอ้โหพี่มันก็เห็นดิพี่อย่างเงี้ย
ไม่เห็นก็เหี้ยแล้วมันยี ไอ้สัส ฟันมันฟันมันดิฟันมันดิฟันมันดิ
เฮ้ยถือว่าดึงเวลาได้ดีถือว่าดึงเวลาได้ดี
ฟันมันดิฟันมันดิฟันมันดิ
เอาดิ
เย้ย กูดูอะไรอยู่เนี่ย
守方获胜。
ปืนปืนมันเลื่อนพี่ปืนมันเลื่อน
มันลื่น
อันนี้ปกตินี่พี่พี่ถือสไลด์ข้างนึงนั่นแบบพี่ก่อนเล่นเกมเนี่ย มันลื่นอย่างเลยอะ
上子弹！
部署警报器。
ตัวเออตัวปลอม
ดิ้งหัววะ
发现一个，大招已经。
ไฟเลนนอล
โอ้โหเฮียตายในหน้าที่
ตกใจหมด
<laughs>
<laughs> ตายในหน้าที่
ใครมันฮิวกูแก
เอาจริงต้องเข้าอะพี่ เข้าเลย
投放诱饵。
มึงมีบอมตา
部署警报器。
กลัวอะไรเราเข้าไทยแล้ว โอ้ หายไปไหนไม่รู้ไปดีกว่า
爆能器已部署。
เอาดิน้องเอาดิน้อง
还剩一名敌人。
มาดิ
อยู่ตรงดรอปพี่ โดดลงมาแล้ว
เอ้า
必须除掉。攻方获胜。
เฮ้ย ได้คิวอีกเหรอผมก็กดกดไปหลายนัดอยู่นะ
换子弹。
วอวอบูหน่อยวอบูหน่อยโอ้โหกะจะให้วอบูขึ้นไป
มันชอบมาหลังเว้ย ไหนไหนไหน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มาดิมา
下一个是谁？别了，兄弟，多名敌人，太慢了。
โอ้
เฮ้ยมันขวางอยู่มันอยู่หน้าประตู
โยรู้อยู่กับผมโยรู้อยู่กับผมหลบหน่อยผมกลัว
胸墙。
กลัวจริง
อะไรพี่ใจเย็นใจเย็น
ขังตัวเองเลย
ผมกลัว
เฮ้ยใครได้ปาระเบิดใส่ข้างในดิ
在这儿。
<laughs> ไอ้ตาลมาฮิวเลยพี่ฮิวให้
爆能器我放下。
ไปขึ้นบันไดดิน้องไปดูขึ้นบันไดดิเดี๋ยวพี่ฮิว
ชี้ให้ผมหน่อยเดี๋ยว
เอ็งไปขึ้นบันไดดิ
แป๊บนึงแพนก่อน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 
B main B main B main
爆能 器已部署。
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
我来治疗你。
ซ้าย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 เองอ่ะซ้ายเองอ่ะโหสลิงดิตรงโหสลิงอ่ะเออโหสลิง
警报器已布置。
ไว้ไว้
ดูดูดูเพื่อนดูให้อยู่ใจเย็นๆแสะ ถู
เมนเมนเมนน้อง
โอพีไว้โอพีไว้โอพีไว้
นี่
สิ่งสถิตพี่สิ่งสถิตตัวเองนะน้อง ยิง
โอ้ชิลเลยมุมนี้
โหแม่งทิ้งปืนเลย
นิ่มๆเลย
อะเดเดเด
นี่พี่พี่เอาเลย
敌人。
สวย
อะเดเดเดอะเดเดเด อะเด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  เก็บเก็บโอพีพี่หน่อย
攻方获胜。
น้องเก็บโอพีหน่อยเออขอบคุณมาก
เฮ้ยผมแถบอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยวอลบูทเข้าได้วอลบูทได้ไหมถ้ามันวอลอ่ะเราไปยืนเรียงหน้าน้ำแข็งอย่าเจาะนะอย่าเจาะอย่าเจาะอย่าเจาะเราอยู่หน้าน้ำแข็งแล้ววอลบูทขึ้นไป
ไหนอะ สกิลอะไรพี่
换。
อย่าอย่าเจาะอย่าเจาะอย่าเจาะเราอยู่หน้าเรียงกันมา
มาดิมายืนชิงกำแพงดิ
เร็ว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 มาเลยชิงกำแพงตามมา
เร็ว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 
จะวอลบูทแล้วเร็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 ว
เออ
ขบวนการ Power Ranger
หนึ่ง
ไป
营帐生成。
เกือบตาย
在装弹，放子弹。
ชุบผมหน่อยดิพี่
ชุบไม่ได้
你的使命还没结束。
อุ้ย
有人
ขบวนการ Power Ranger เหรอ
你们都藏哪？
爆能器已部署。
เอ้ย
还剩一名敌人。
倒计时开始，换子弹。
โอ้ย ลงมาละ สวยครับ
下次世界末日也别忘了叫。
攻方获胜。
ถ้าเป็นในแรงนี้แรงบวกยาวๆนะเนี่ยผมว่า โอ้เสียดายว่ะ
เออ
พอเราจะไปจริงจังเยอะไม่ได้
อันนี้อันนี้เราได้คอนเทนต์แล้วนะผมว่าเราก็ชนะง่ายๆพี่โอ้ชิลมากเลยอ่ะ